สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MONKEY D ART ครับผม วันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาดูกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิกันครับผม แต่ก่อนที่ผมจะเริ่มสำหรับการพูดเกี่ยวกับอีเวนต์ฤดูใบไม้ผลินะครับ ขอบอกก่อนว่าวันนี้วันที่ 7 นะครับผม ก็คลิปน่าจะลงวันนี้ไม่ก็วันพรุ่งนี้นะครับ กิจกรรมนี้นะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 4 นะครับผมก็ล่าช้าไป 3-4 วัน ก็ เพิ่งมาทำกิจกรรมนะครับนะ ก็โอเค ก็จะขอพูดเกี่ยวกับ ด่านก่อนกันนะครับสำหรับกิจกรรมเที่ยวฤดูใบไม้ผลิ นะ ก็ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปอ่านหรอกอ่านไปก็เท่านั้น <laughs> โอเค มีด่านทั้งหมดนะครับสำหรับด่านทั่วไปจะมีทั้งหมด 1/8 ก็คือด่านมีด่าน8ด่าน ส่วนด่านยาก มีทั้งหมด 7 ด่าน ด่านสุดขีดมีทั้งหมด 5 ด่านครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าด่านทั่วไปเนี่ยคือแบบ easy มากเลย ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะลงผ่านทุกคนนะครับ แต่ก็ต้องมีพลังในระดับหนึ่งนะครับผมก็มีความยากพอตัวอยู่นิดนึงนะก็ถ้าเล่นใหม่ก็ไม่น่าผ่านนะครับ ก็มีทั้งหมด 8 ด่านนะครับผม ทีนี้เราขยับขึ้นมาครับเป็นระดับยาก ยากขึ้นมาเนี่ยมันก็แบบเริ่มที่จะแบบยากกว่าทั่วไปแล้วเนาะก็พูดง่ายๆก็น่าจะเป็นแบบ easy normal อันนี้ก็น่าจะเป็น hardcore นะครับสำหรับด่านไอ้พวกนี้ มีทั้งหมด 7 ด่านนะครับผมด่านสุดท้ายก็ พลังลบ3.7 ล้านก็พอสู้ได้นะครับ พอสู้ได้นะไม่ได้ชนะขาดลอยนะ พอสู้ได้ พลังลบ3.7 ล้าน ดู3.7 ล้านครับ ก็พอสู้ได้นะครับ แต่ผมว่าพลังลบตั้งแต่ 2 ล้านน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับด่านยาก โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงไอ้สุดขีดดีกว่าครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับไอ้สุดขีดเนี่ยแม่งยากจริง แม่งยากแบบยากสุดๆไปเลยนะครับ คือแบบแม่งยากกว่าแบบโหมดยากอะ่ะ แม่งสุดขีดคือแม่งสุดขีดเกิน คือเหมือนแม่งเป็นโหมด nightmare อะ แล้วแม่งยากเกินนะครับ คือผมบอกตรงๆนะครับ ผมเพิ่งมาอัดเนี่ย แล้วผมไปลงไปเนี่ยผมนึกว่ามันจะ easy เว้ย แม่งโคตรยากเลย แล้วดูพลังลบผมพลังลบ3.7 ล้านนะครับ3.7 ล้าน ไม่ผ่านครับ ผมลองเปิดบอท auto ไม่ผ่านครับ แล้วแต่ละตัวที่ผมใช้เนี่ย คือมันก็ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา บอลทองของผมเนี่ยคือสุดสุดในรุ่นนะครับ ในเซิร์ฟ 39 วงเล็บมั้ง ตอนนี้พลังโจมตี 207,000 บอกเลยว่าสุดจริง ก็ไอทีมผ่านยากของผมก็จะมี ผมออกนอกเรื่องใช่ไหม ผมพามาให้ดูทำไมรู้ไหม มาให้ดูความโหดของทีมผม3,700,000ที่มันไม่ผ่าน คือมันยากเกิน ยากเกินครับ ผมบอกเลย ทีมต้องโหดแบบระดับพอตัวเลยอะนะ โคตรยาก ซึ่ง เราผมจะเปิด auto แบบโชว์ไปสักตาหนึ่งให้ดูว่ามันไม่ผ่านจริงๆ มันต้องเล่นมือ นี่คือทีมที่ผมผ่าน เอาแบบยากสุดเลยเนาะ 3-1 อะไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปดู 3-1 3-2 3-3 3-4 3-5 ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ ก็ <coughs> ออโต้ไม่ผ่านครับ แต่ถ้าเล่นมือเนี่ย ก็มีลุ้นนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน เดี๋ยวเล่นมือให้ดูตาหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ ก็ นั่นแหละครับ เล่นมือก็ลุ้นดวงว่าจะผ่านไหมหรือไม่ผ่าน ลุ้นสตันจากเด็ก ลุ้นเยอะ <laughs> ก็โอกาส 50-50% นะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะ ก็เอาเป็นว่า โคตรยากนะครับซึ่งความยากของด่านทั่วไปเนี่ยคือจะมีแค่ด่านเดียว ด่านยากจะเป็นเพิ่มมา2ด่าน ด่านสุดขีดครับจะเพิ่มมาเป็น3ด่านซึ่งบอกเลยว่า3ด่านเนี่ยตอนแรกผมลงไปครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่าแบบแม่งเหมือนแบบยากเฉยๆแบบ2ด่าน ที่ไหนได้ครับแม่งมี3ด่านแล้วปล่อยบอท auto นะครับผมต้องมาลองคิดดูนะครับต้องมาแบบ เด็กผมอะเปิด auto ผมไม่ได้เปิด auto ไอ้นี่ใช่ไหมเปิด auto skill ผมก็ต้องมานี่อีก ลุ้น ตีให้มันตายแล้วคอผมใช้ ซึ่งไอ้ที่ผมพูดไปนะมันไม่เกี่ยวหรอกก็แค่บ่นเฉยๆนะครับซึ่งประเด็นความสำคัญก็คือ การปล่อยบอทครับ คือเรามาปล่อยบอทเนี่ยคืออย่างผมเนี่ยไม่ผ่านใช่ไหม คือมันไม่ผ่านไง มันไม่ผ่านแล้วก็ เสียเวลาแล้วเรามาเล่นมือครับเล่นมือตาหนึ่งเนี่ยแบบโคตรนานเลยนะ เราไม่มีแบบเรามาใช้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ไงแทนที่เราจะได้ปล่อยบอทเราก็ทำงานนู่นนี่มันไปใช่ไหมเราทำงานอ่านเกมหรืออะไรก็ได้ทำอะไรของเราก็ทำไป แต่เราทำไม่ได้ไงในเมื่อเราปล่อยบอทเราไม่ผ่าน แล้วแม่งยากเกิน นะครับอ่ะแล้วทีนี้ทำไมเราถึงต้องปล่อยบอทด่าน35ใช่ไหมผมลองแล้วนะครับผมลองด่านยากด่านทั่วไป ผมลองด่านทั่วไปด่านที่18ผมลองด่านยาก27แล้วก็ด่านสุดขีด35ครับซึ่ง ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมีโบนัสครั้งแรกครับซึ่งไอ้พวกกล่องๆอย่างเงี้ยเนี่ยเมาส์ดูเมาส์นะเนี่ยไอ้พวกกล่องๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นโบนัสเสริมครับซึ่ง หลังจากที่คุณเคลียร์ด่านทั่วไปยากสุดขีดเนี่ยทั้งหมดนะครับคุณจะได้ เรามาเริ่มที่ว่าวก่อนเราจะได้ว่าวอยู่ที่350ครับนะ350เพิ่งผมก็สุ่มไปอีก10ครั้งเป็น200นะครับผม ทีนี้เรามาดูที่ระลึกครับระลึก พูดไปแล้วทีนี้เรามาดูร้านค้าครับเราก็จะได้ซากุระทั้งหมด712กับ หลิว210ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยในส่วนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นส่วนของซากุระนะครับมันก็เลยได้เยอะกว่าซึ่ง พรุ่งนี้ก็วันที่8พอดีเดี๋ยวหลิวก็จะเกิดขึ้นนะครับในเด็บแมปซึ่งผมมั่นใจว่ามันต้องเป็นทั่วไปยากสุดขีดอย่างแน่นอนมั่นใจเพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทั้งหมดอาจจะสลับกันครับอาจจะเป็นหลิว700แล้วก็อาจจะได้ ซากุระสัก200อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง ไอของพวกนี้เนี่ยไอ ว่าวร้านค้าซากุระกับหลิวเนี่ยมันซากุระกับหลิวเนี่ยมันหาได้ง่ายนะครับ ที่เราจะหาจริงๆเนี่ยคือนี่ครับว่าว สุ่ม1ครั้งครับใช้20โอ้โหใช้โคตรเยอะนะซึ่งก่อนที่ผมจะไปพูดเนี่ยผมขอมาบอกอัตราการ drop ของด่านก่อนดีกว่าอัตราการ drop ของด่านเนี่ยแต่ละด่านเนี่ยหลังจากที่เราเล่นจบไปครั้งแรกเนี่ยที่เราได้เยอะจัดใช่ไหมพอเราลองครั้งที่2เนี่ยเราจะได้แบบน้อยลง ซึ่งผมลองแล้วนะครับด่านทั่วไปเนี่ยเราจะได้ประมาณเดี๋ยวขอเอาภาพขึ้นก่อน อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสคริปต์พร้อมอะไรพร้อมนะครับผมก็ผมขอเป็นแบบไฮไลท์นะก็จะเป็นด่าน18นะครับด่าน18กับ27 27 10ปุ๊บเรามา31กับ35สำหรับคนที่ระดับความโหดนะครับได้ทุกระดับอะจะลงระดับไหน ซึ่งด่าน18นะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมลงแค่รอบเดียวข้อมูลผมเอามาแค่รอบเดียวนะครับผมก็ ลงหลายๆรอบก็อาจจะ พลังงานหมดครับ <laughs> ก็ได้ต้นหลิวครับได้4ซากุระได้5ได้ว่าว3สำหรับด่าน18นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาสคริปต์ขึ้นให้ดูด้วยละกัน ด่านยาก27เราจะได้หลิว5ซากุระ10ได้ว่าว5เพิ่มมานิดเดียวนะใช้พลังงาน12หน่วย ด่านสุดขีดครับ31เราได้หลิว5เราได้หลิว6ซากุระ14ว่าว6เราได้เพิ่มขึ้นมา1เอง สำหรับด่าน31นะใช้พลังงานเพิ่มขึ้นอีก16ได้4หน่วยนะ ทีนี้เรามาดูด่านสุดท้ายครับด่าน35โบลอสที่แม่งโคตรยาก เราได้หลิว7ครับซากุระ16แล้วเราได้ว่าว10เราได้10 10มันโอเคสำหรับ10ผมว่าผมโอเคนะแต่ก็ยังถือว่าน้อยแหละ ซึ่งไอของที่ผมได้พูดไปครับมันสามารถที่จะ ใช้ตัวละครเหล่านี้นะครับเนี่ย นักมายากลกับซอมบี้แมนเนี่ย เราจะได้อัตราการ drop ของซากุระเพิ่มอีก1ครับผมถ้าเราใช้นักมายากลกับซอมบี้แมนเพิ่มขึ้น1ทันที นะครับผมซึ่งไม่ต้องไปสนใจเราสนใจที่ระลึก โอ้โหแล้วเรามาคิดดูครับการปล่อยบอท1ครั้ง ผมขอนับเป็นจำนวนที่ ด่าน35นะครับข้อมูลก็รอบเดียว ก็ครั้งที่1นะครับเราจะใช้พลังงานทั้งหมด16หน่วยเราจะได้ว่าว10นะครับสำหรับด่าน3/5เลยเนี่ย เราจะได้ซากุระ16กับหลิว6ใช่ไหม ได้พวกนี้มาปุ๊บอ่ะ1ครั้ง16อ่ะเราก็ไม่ต้องไปพูดอ่ะเราเข้าที่ระลึกดีกว่า ซึ่ง เราต้องสุ่ม1ครั้งครับ เราจะใช้ว่าว20เพราะฉะนั้นเราต้องลงไอ้ด่าน35 2ครั้งเราถึงได้20เพราะฉะนั้นเราจะเสียพลังงานม่วง32เราจะได้ว่าวมา20ต่อการสุ่มจำนวน1ครั้ง ทีนี้เราก็จะได้ซากุระเพิ่มมาเป็น32กับหลิว12เพราะฉะนั้นครับ ทาง ที่เขาได้กำหนดมานะครับทางพี่ JM เขาก็50 80 120 160 200เพราะฉะนั้นครับคุณก็เอา16ครับไปคูณ50คูณ80คูณ120คูณ160คูณ200ก็จะได้จำนวนที่คุณต้องการครับนะก็200รอบก็ เรามาพูดถึง50ก่อนดีกว่านะครับ50เราก็จะใช้พลังงานม่วงทั้งหมด800เราจะได้ว่าวมา500เราจะได้ซากุระมา800เราจะได้หลิว มา300ครับผม สำหรับ80ครั้งเราจะใช้พลังงานม่วงทั้งหมด 180 ได้ว่าว800ซากุระ 1,280 หลิว 480 ต่อไปผมจะพูดแบบยาวๆไปเลยนะ120 ครั้งครับผมจะใช้พลังงานม่วง 1,920 ว่าว 1,200 1,920 720 160 ครั้งเราจะใช้พลังงานช้างหมอด 2,560 ครับแล้วเราจะได้ว่าวมา 1,600 2,560 กับอีก 960 ครับผมสำหรับครั้งสุดท้าย 200 ครั้งครับผมใช้พลังงานม่วงทั้งหมด 3,200 เราได้ว่าวมาทั้งหมด 2,000 โอ้ my god แล้วเราได้ซากุระมา 3,200 และหลิวมาอีก 1,200 ครับซึ่งยังมีไฮไลท์อีกครับเรามาดูกติกาครับนี่ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปอ่าน เราอ่านตรงนี้ถ้าลุ้นภายในจำนวน500ครั้งรวม500ครั้งจะได้รับรางวัลใหญ่ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมยังงงๆอยู่นะไอ้รางวัลใหญ่ของมันเนี่ยซึ่งผมก็เดานะครับรางวัลใหญ่ของมันก็น่าจะเป็นอันนี้ละมั้ง หรือไม่ก็เป็นแบบ ได้อันนี้แล้วมันจะเป็นระดับต่อไปอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็ ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงแล้วกันนะครับก็อธิบายตามความเข้าใจของผมแล้วกัน ก็500ครั้งนะครับก็จะได้ไอตาสัญลักษณ์ S ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติเราสุ่มได้ตาสัญลักษณ์ S แล้วมันจะเป็นในระดับต่อไปหรือเปล่า อะไรแบบไอพวกกิจกรรมครั้งที่แล้วไอพวกฮาโลวีนอะที่มันแบบขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น5อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ สุ่มไปทั้งหมด500ครั้งเราจะได้รางวัลใหญ่นะครับผมเราจะเสียพลังงานม่วงมาทั้งหมด 8,000 เราจะได้ว่าวมาทั้งหมด 5,000 แล้วก็ได้ซากุระมาอีก 8,000 เราได้หลิวอีก 3,000 ครับผม ซึ่งที่ผมพูดไปนะครับซากุระก็คือเราลงด่านซากุระนะครับผมนะก็ อาทิตย์นี้ครับมันจะมี quest ประจำวันนะผมนะ quest ประจำวันกิจกรรมรายวันก็เราก็ทำ quest ทุกวันซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม ซึ่งอันแรกเนี่ยก็ซื้อกำลังก็จะเป็น ซื้อพลังงานม่วงเนาะ2ครั้ง ก็จะเป็น35เพชรบวก65ซึ่งผมขออ้างอิงจากวันนี้นะครับวันที่6นะก็จะเอาเป็น ใช้ได้6ครั้งก็6วันก็600เพชรเนาะ ก็600เพชรก็เสียไปกับ พลังงานม่วงเราก็จะได้ว่าวมาอีก20นะครับแล้วก็ quest อันที่2จะเป็นการ วันนี้สะสมแลกใบไม้ผลิ2ครั้งก็คืออันนี้ครับกดไปที่ร้านค้าแล้วเราก็แลกอะไรก็ได้ที่มันมูลค่าแบบน้อยๆนะซึ่งผมก็ลองดูละ มันใช้ได้จริงนะครับเนี่ยเห็นไหมจากคลัง50เหลือเป็น48เนี่ยเราก็กดแลกไป2อันปั๊บquest เสร็จละแล้วเราก็กดภารกิจแล้วเราก็ไปรับเอา และอันที่3ครับวันนี้ฤดูใบไม้ผลิสะสมเปิดสุ่มรางวัลซึ่งผมก็ได้ทดลองแล้วนี่ไงก่อนที่ผมจะมาทำคลิปผมต้องศึกษาข้อมูลก่อนเนาะ ผมก็กดสุ่มไปทั้งหมด10ครั้งครับผมซึ่งวันหนึ่งเนี่ยถ้า เล่นจริงๆเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะได้นะครับก็ สุ่ม10ครั้ง200ก็ได้20นะครับก็ได้ทั้งหมด60ว่าว อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็มันเป็นสุ่มอะนะก็มันเป็นสุ่มนะครับผม ซึ่งมันจะสุ่มซากุระกับหลิวครับผมมันจะสุ่ม2อย่างนี้ซึ่งผมก็ลงกิจกรรมไปก็ได้มาทั้งหมด50อันผมก็จะสุ่มให้ดูเลยแล้วกัน ซึ่งมันอาจจะความโชคดีเห็นไหมเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้ซากุระมาสัก40แล้วคุณอาจจะได้หลิวมาสัก10นะมันสุ่มนะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจเราสนใจว่าวนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง6วันครับวันนี้ผมเริ่มวันที่6เริ่มวันที่7นะวันสุดท้ายก็ บวก6วัน ก็ได้60ก็เอามาคูณ6ก็จะเป็น360ถ้าคุณลง500ครั้งคุณก็จะได้ว่าวทั้งหมด 5,000 บวกอีก360ก็จะเป็น 5,360 ครับผมแล้วคุณก็เอา 5,360 นั่นมาสุ่มไอ้พวกนี้ซะ แล้วคุณก็ลุ้นดวง <laughs> ลุ้นดวงแล้วถ้าคุณไม่พอใจเนี่ยคุณก็อาจจะเอาแบบรางวัลใหญ่ไปเลยก็ได้นะรางวัลใหญ่ซึ่งเพชรนะครับทั้งหมด ผมได้พูดไปทั้งหมดแล้วใช่ไหมพูดไปสักยาปึกยาปือเลย ก็ใช้เพชรทั้งหมดนะครับก็ยังไม่ได้คิดคำนวณนะครับผมแต่ผมขอคาดคะเนนะครับ 20,000 เพชรอัพครับ คุณเรามาคิดดูนะคือเราจะหาพลังงานม่วงจากไหนอะ 8,000 เราจะหาจากไหนอะซึ่งเราจะหาจากไหนเราก็ต้องซื้อใช่ป่ะซื้อไอ้แพ็คไอ้พวกนี้ถูกป่ะซึ่งวันหนึ่งมันจำกัดด้วยนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะหาพลังงานม่วงมาจากไหน 8,000 ซึ่งไอ้เนี้ยผมไม่รู้ว่าเราสามารถซื้อได้กี่ครั้งนะครับผมแต่ผมมองว่า มันไม่คุ้มอ่ะ ก็เอาจริงๆนะครับ เอาของรางวัลไอ้พวกนี้ก็พอแล้วนะไม่ต้องไปเอาพวกแบบไอ้ของรางวัลใหญ่นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูร้านค้าดีกว่าครับเราดูร้านค้ากันดีกว่าของรางวัลที่แบบผมคิดว่ามันคุ้มๆนะ ก็จะเป็น โปรไฟล์ฤดูใบไม้ผลิ ผมจะพูดทุกๆอีเวนท์ทุกฤดูครับก็คือมันคุ้มมากคือมันเป็นของแรงไงซึ่งผมก็เปลี่ยนตลอดนะดูดิ อ่ะเปลี่ยนให้มันเข้ากับโทน นะครับผมเห็นปะโทนแดงแล้วก็ใช้ปูแดงเลยแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมบอกเลยผมไม่พลาด แน่นอน เนี่ยดูซะ เนี่ย เยอะจัด ผมไม่พลาดแน่นอน นะ ก็ ร้านค้านะครับเรามาดูที่หีบเลือดเฉพาะ SR ดีกว่า ซึ่ง ไอหีบสมบัติในครั้งนี้เนี่ยคือมันไม่ค่อยคุ้มเลยอะ แล้วเราแบบ เสียพลังงานม่วงไปแล้วมันแลกไม่ค่อยคุ้มอะ ซึ่งเลือกอันใดอันหนึ่ง ปั่นกระดิ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจมันคือของตัวอะไรผมไป ผมไปดูในไอ้นี่แล้วเนี่ย ไอ้ปั่นกระดิ่งเนี่ย สถานี supply แล้วเราก็กดแลก ปั่นกระดิ่งผมไม่เห็นเลยปั่นกระดิ่งอยู่ไหนอะปั่นกระดิ่ง ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นของบอลไอ้นี่นะเนี่ยไอ้ตัวของสมายแมน แต่มันไม่ใช่ครับหรือว่าใช่ก็ไม่รู้นะคือ ปั่นกระดิ่งผมก็มาดูหน่อยปั่นกระดิ่งมันคือตัวอะไรวะปั่นกระดิ่ง ซึ่งถ้าใครรู้นะครับก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์ทีนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะปั่นกระดิ่ง ปั่นกระดิ่ง ซึ่งอันที่2ครับเป็นคอจีนอสคือบอกเลยนะครับว่าคอจีนอสเนี่ย ไม่ได้ใช้หรอกครับจีนอสกระสอบทราย รอจีนอสร่างก๊อตดีกว่า และอันที่2ครับก็จะเป็นคอยของโลหิตคอยทารุณคอยอาชญะแน่นอนครับผมก็อาจจะแลกนะ ถ้าผม ต้องดูก่อนนะว่าไอ้ปั่นกระดิ่งมันคืออะไรอันนี้ผมไม่รู้จริงๆถ้าผมจะเอาผมก็น่าจะเอาคอยอัจฉริยะนะครับแต่เป็นตัวเลือกรองนะผมจะเอาตัวเลือกหลักก็คือฤดูใบไม้ผลิแล้วก็อาจจะแลกอันนี้มาด้วยนะครับแต่ก็เคยแลกไปแล้วมันไม่ค่อยคุ้มหรอก <coughs> สิ่งที่ผมจะแลกอันต่อมาก็จะเป็นอันนี้ ตั๋วอัญเชิญเฉพาะ <coughs> คุ้มมากครับคุ้มบอกเลยว่าคุ้มมากๆ2ใบของเขาเนี่ยมูลค่ากี่เพชรก็ไม่รู้ตั๋วแล้วก็แลกตั๋ว supply นะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่เอานะก็แลกการอัพดาวอีก1อันแล้วก็ หีบเลือก skill แต่ที่ผมจะเอานะครับแบบต้องเอาก่อนเลยอ่ะต้องเอาอันนี้ก่อนเลยครับเนี่ยแล้วดูใบไม้ผลิเนี่ยต้องเอาก่อนเลยครับผม ต่อมาผมก็จะเอาตาอัญเชิญเฉพาะอันเนี้ย ต้องเอาครับแล้วก็การอัพดาวเอามาอีก1อันแล้วก็ ที่เหลือผมก็จะใช้อันนี้ให้หมดเลยนะครับสำหรับตัว supply 5อันก็เอาไปลุ้นแล้วก็ไปแลกการอัพดาวอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเลือกสุดท้ายนะผมก็จะมาเอาหีบเลือก skill แล้วก็มาสุ่มตำรานะครับผมสำหรับซากุระถ้าเป็นผมนะ ไอ้800นี่มันก็คุ้มนะแต่ไม่ได้แค่2อันนะครับผมซึ่ง กว่าจะเก็บครบเวล10นาน ทีนี้เรามาดูต้นหลิวดีกว่าครับต้นหลิวนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนพลังงานม่วงนะครับก็จะเป็นเด็กโกเคนสึแล้วก็ทัตสึมากิ ซึ่งผมมองว่าถ้าใครมีโกเคนสึก็ น่าสนใจนะครับก็เป็นตัวเลือกสำรองแล้วกันแต่ผมไม่เอาแน่นอนนะครับผมก็ตัวเลือกหลักก็จะเอา กรอบฤดูไฟ กรอบฤดูใบไม้ผลิเอาแน่นอนครับผมแล้วก็จะเอาเป็นตั๋วดำแล้วก็ตั๋วสะพาย ก็เดี๋ยวรออีเวนต์เปิดค่อยมาแลกแล้วก็เป็นการอัพดาวเหมือนเดิมเปรียบเลยนะครับเหมือนเดิมเปรียบเลยนะ ก็ มีแค่นี้แหละสำหรับไอกิจกรรมที่ฤดูใบไม้ผลินะครับก็ น่าจะเป็นบ่นมากกว่านะ บ่นหรือว่ารีวิว ก็นั่นแหละครับ1 Subscribe ของทุกคนก็ถือว่าสนับสนุนผมแล้วนะ บ๊ายบาย เอาละครับท้ายสุดนะครับผมเรามาดูร้านค้าดีกว่าซึ่งไอเนี้ยผ่านไปเลยเนาะไม่ต้องพูดถึง ว่าวไซตามะ80 ครั้ง 7,040 ได้ 1,600 ครับผม2คูณ8 1,600 7,040 บอกเลยครับว่าอีเวนต์นี้ ผ่านครับผม ผ่านเถอะครับอีเวนต์นี้